หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ท่อทานแห่งบุญ คุณยายพูดเรื่องท่อบุญคร่าวๆให้หลวงพ่อฟัง แต่ว่าในฐานะที่เป็นพระ จะมาพูดเรื่องท่อบุญกับใคร ถ้าเราไม่มีหลักฐานในพระไตรปิฎก ไปพูดกับใครเขาได้ยินเข้า ถ้าขั้นเบาๆเขาคงว่าบ้า ดีไม่ดีเขาไล่ตะเพิด หรือไม่อย่างนั้น เขาอาจจะจับหลวงพ่อมัดส่งโรงพยาบาลบ้าก็ได้ เพราะว่ามาอุตริพูดถึงเรื่องท่อบุญ ซึ่งผู้มีภูมิธรรมทั้งแผ่นดินไทย ทั้งในโลกนี้ ไม่เคยมีใครพูดถึงเลย นี้เป็นความหนักใจ จากนั้น หลวงพ่อเลยมานั่งค้นพระไตรปิฎก แล้วก็เจอว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องท่อบุญเอาไว้ด้วย เพียงแต่ว่าผู้มีภูมิธรรมทั้งหลายในโลกนี้ ในแผ่นดินนี้ ไม่มีใครเขามาพูดกัน ทำไมเขาไม่พูด ประเภทที่หนึ่ง ไม่รู้ด้วยว่ามีท่อบุญ ประเภทที่สอง อาจจะรู้ แต่ว่าถ้าขืนพูด เดี๋ยวจะถูกหาว่าบ้า ท่านเลยไม่พูด หลวงพ่อตั้งใจค้นพระไตรปิฎก ค้นไปค้นมา ในที่สุดก็เจอ แต่แล้วไม่มีโอกาสได้พูดกับพวกเรา เพราะถ้าอยู่ดีๆมาพูด เดี๋ยวเขาจะหาว่าเพี้ยนอีกเหมือนกัน โดยเฉพาะท่านที่มาใหม่หรือมาเก่า แต่ว่ายังนั่งสมาธิน้อยอยู่ หลวงพ่อคงโดนข้อหาเพี้ยน หรือไม่อย่างนั้น อาจจะคงมีหนังสืออะไรมาสอบหลวงพ่อเสียอีกก็ไม่รู้ แต่พอดีเมื่อเช้านี้ตอนบูชาข้าวพระ วันอาทิตย์ที่สี่มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ยินหลวงพ่อธรรมชโยพูดถึงเรื่องท่อทานแห่งบุญอีก วันนี้จึงขอถือโอกาส เอาเรื่องท่อบุญมาฝากพวกเรา ขออ่านให้ฟังก็แล้วกัน จะได้หมดสงสัย เรื่องนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎก เล่มยี่สิบเอ็ด อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต พระสูตรชื่อ ปุญญาภิสัน ว่าด้วยท่อทานบุญ เนื้อหามีอยู่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุว่า ถ้าจะให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้บุญมากๆ ต้องทำอย่างไร ท่อบุญถึงจะโต ท่านบอกว่า ท่อทานบุญมีอยู่สี่ประการ หรือว่าเกิดขึ้นด้วยเหตุสี่อย่าง ข้อที่หนึ่ง พระรูปใดที่ญาติโยมเอาผ้าไตรมาถวาย พอได้รับถวายแล้วเข้าเจโตสมาธิ คือตั้งใจนั่งสมาธิเข้ากลางของกลาง เข้ากลางพระธรรมกายในตัวไป ย่อมทำให้ท่อทานบุญกุศลของทายก บังเกิดจะนับจะประมาณไม่ได้ ข้อนี้ชัดเจน นี่ยกมาจากพระไตรปิฎก พูดง่ายๆ หลวงพี่ทั้งหลาย สามเณรทั้งหลาย ลุงป้าน้าอาที่นั่งอยู่ที่นี่ ทำบุญกับพวกเรามามากแล้ว ถ้าอยากจะให้โยม ลุงป้าน้าอาได้บุญมากๆ ต้องทำอย่างนี้ ได้รับผ้าไตรไปแล้วแล้วก็ นั่งสมาธิ ทำใจหยุดนิ่ง เข้าไปกลางพระธรรมกาย เข้ากลางของกลาง เข้าไปลึกๆ แล้วจะทำให้ท่อบุญ จากศูนย์กลางพระธรรมกาย ส่งต่อไปให้โยมที่ทำบุญ ส่งเข้าศูนย์กลางกายของโยม ที่ถวายจีวร ท่อทานนี้จะนับจะประมาณไม่ได้ โตกันชนิดวัดไม่ไหว ข้อนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ไม่มีใครพูดกัน ข้อที่สอง พระรูปใดรับบิณฑบาต ฉันอาหารของญาติโยมแล้ว ไม่ใช่ฉันเสร็จแล้วไปนอน ฉันเสร็จแล้วรีบไปนั่งสมาธิ ย่อมทำให้ท่อทานบุญของทายกนี้ เกิดขึ้นจนจะนับจะประมาณไม่ได้ หรือไม่ต้องรอฉันเสร็จแล้วค่อยไปนั่ง เริ่มตั้งแต่ขณะที่ฉันไป ก็มององค์พระนิ่งเข้าไป เห็นองค์พระชัดๆใสๆอยู่ในตัว นิ่งเข้าไป หรือแม้กลับไปถึงกุฏิก็นั่งสมาธิ จรดใจดิ่งเข้าไปกลางองค์พระ นั่งไปเถอะ ไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็น แต่ว่าท่อธารบุญมันเกิดไหลไปจากศูนย์กลางกายของพระของเณร เข้าไปสู่ศูนย์กลางกายของญาติโยม ท่อบุญโตนับกันไม่ไหวทีเดียว ข้อที่สาม แม้ที่สุดแล้วจะถวายกุฏิ ถวายศาลา ถวายพระเจดีย์ ก็ทำนองเดียวกันนี้ หรือข้อที่สี่ จะถวายหยูกยารักษาโรคอะไรก็ตาม โยมถวายแล้ว ถ้าพระเราไม่ได้นั่งสมาธิ ใจยังฟุ้งซ่านอยู่ ท่อบุญจากพระไปถึงโยม ท่อคงเล็กแค่หลอดกาแฟ มันไม่เป็นว่าพระนิพพานอย่างที่ยายว่า มันไม่เป็นท่อใสยิ่งกว่าแก้วเสียแล้ว นี่มีหลักฐานเรื่องท่อธารบุญ ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างนี้ หลักการทำบุญที่สมบูรณ์แบบ เราจำได้กันแต่ว่า องค์ประกอบของการทำบุญให้ได้บุญมาก มีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ คือสิ่งของที่เราเอามาทำบุญ เป็นของที่บริสุทธิ์ เกิดจากน้ำพักน้ำแรงเรา ไม่ได้คดโกงใครมา นี่องค์ประกอบข้อที่หนึ่ง สอง มีเจตนาบริสุทธิ์ คือตั้งใจมาทำบุญจริงๆ ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น ไม่ใช่ทำเพราะเสียไม่ได้ ไม่ใช่มาติดสินบน หรือมาแก้บนอะไรไม่รู้ แต่ตั้งใจมาทำบุญจริงๆ มาทำบุญสร้างพระเจดีย์ สร้างพระธรรมกาย สร้างลานรัตนบัลลังก์ สารพัดที่เราทำไป เรามีเจตนาบริสุทธิ์ของเรา สาม ผู้ให้คือตัวเราแต่ละคนบริสุทธิ์ สี่ ผู้รับคือพระภิกษุบริสุทธิ์ เมื่อทำครบองค์ประกอบสี่ประการนี้ย่อมได้บุญมาก ส่วนมากพระท่านเทศก็เทศแต่สี่ข้อนี้ ไม่มีใครสักรูปหนึ่งที่เทศว่า ผู้ให้บริสุทธิ์แล้ว ท่อทานที่ศูนย์กลางกายก็เปิดโต เรื่องนี้ไม่มีใครพูด วันนี้นึกถึงคุณยาย จึงได้จังหวะ ขอเอามาพูด เอาความรู้ของคุณยายมาให้พวกเรา ให้ต่อหน้าท่านที่เป็นท่านทายก ผู้ให้บริสุทธิ์คือ ตั้งแต่บริสุทธิ์ในระดับรักษาศีล ซึ่งท่อทานบุญคงจะโต สมมุติว่า ถ้าการรักษาศีล ทำให้ท่อทานบุญโตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสักคืบหนึ่ง ถ้าไม่บริสุทธิ์ กินเหล้าไปตักบาตรไป ท่อบุญก็จะลดขนาดเล็กลง แต่คงไม่ใช่หลอดกาแฟ มันคงเป็นหลอดอะไร ซึ่งเล็กกว่าหลอดกาแฟ มันเปิดได้แค่นั้น แล้วผู้รับบริสุทธิ์คือ พระภิกษุเป็นอย่างไร คือยิ่งถ้าในระดับที่ท่านนั่งสมาธิ เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทั้งชัด ทั้งใส ทั้งสว่าง ท่อบุญของท่านก็มีขนาดโตจะนับจะประมาณมิได้ แต่ว่าผู้ที่มาทำบุญ ถ้าทำบุญไปด้วย นั่งสับประงกไปด้วย บางคนทำบุญไปด้วย เมาเหล้าไปด้วย แล้วเขาจะรับบุญไปได้เท่าไหร่ เหมือนอย่างกับฝนตกลงมาเต็มท้องฟ้า แต่ว่าเอาขวดปากแคบไปรองรับน้ำฝน จะได้น้ำฝนสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าไปเอาขวดน้ำหอมเล็กๆมาตั้งไว้กลางแจ้ง แล้วจะได้อะไร ลองไปนึกเอา ตรงกันข้าม ฝนมันตกจักจัก แล้วเราเอาโอ่งปากกว้างไปรับน้ำฝน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดียวน้ำเต็มโอ่ง นี่มันเป็นอย่างนี้ พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่า ท่อทานบุญกุศลเหล่านี้ ย่อมนำมาซึ่งความสุข ให้ซึ่งผลอันดีเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นทางสวรรค์ เป็นไปเพื่อผลที่ปรารถนา ที่รักใคร่ ที่ชอบใจ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข นี่คัดเอามาจากพระไตรปิฎก จากที่เราเคยฟังเทศกันมาว่า ทำบุญต้องผู้ให้และผู้รับบริสุทธิ์ แต่ว่าผู้ให้บริสุทธิ์ตรงนี้ บริสุทธิ์ระดับมีศีลห้า กับบริสุทธิ์ระดับมีศีลแปด ท่อบุญก็ไม่เท่ากันเสียแล้ว บริสุทธิ์ในระดับไหน ในระดับทั้งมีศีลด้วย มีสมาธิด้วย ในสมาธิประเภทสว่างสว่าง ไม่ถึงปฐมมรรค ท่อบุญก็เปิดในระดับหนึ่ง ถ้าถึงปฐมมรรค ถ้าถึงปฐมมรรค ท่อบุญจะโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ถ้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายพรหม กายอรูปพรหม ท่อบุญก็โตขึ้นไปตามลำดับลำดับของมัน ถ้ายิ่งเข้าถึงธรรมกาย ท่อบุญจะโตพิเศษขึ้นมาอีก นี่คือในส่วนผู้ให้หรือผู้ทำบุญ ท่อบุญจะขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของเรา แล้วท่อส่งบุญล่ะ จะมาจากไหน มาจากพระที่เป็นผู้รับ ท่านบริสุทธิ์ขนาดไหน ถ้าขนาดเจโตวิมุตติ เจโตสมาธิ เข้ากลางของกลางพระธรรมกายได้ ท่อบุญก็โตเบ้อเริ่มเลย อย่างนี้ท่อส่งโต ถ้าพวกเราท่อรับก็โตอย่างนี้ บุญก็ได้เพียบ ถ้าท่อรับโตเบ้อเริ่มเลย แต่ท่อส่งของพระท่านตีบ ศีลท่านไม่ค่อยจะเข้าท่านัก ท่อส่งเล็ก ท่อรับโต บุญก็ไม่เต็มที่ โดยสรุป ถ้าท่อส่งเล็ก แต่ท่อรับโต บุญได้ไม่เต็มที่อีก แต่ถ้าท่อส่งก็โต ท่อรับก็โต ทำบุญงวดนี้ รับบุญกันเพียบเลย ตรงนี้ต้องฝากหลวงพี่หรือสามเณรด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ทำไมไม่หวั่นไหว เพราะท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้ว ท่านเหล่านี้จะมีท่อธารบุญในตัวโตเป็นพิเศษ ดังที่กล่าวมาแล้ว แต่ทีนี้ ผู้ที่ไม่ได้เป็นอริยสาวก นั่งอยู่นี่ ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เวลานึกองค์พระก็ยังเห็นชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง จะเป็นเนื้อนาบุญไหวไหม ก็ลองฟังกัน พระพุทธองค์ยังตรัสต่อไปอีกว่า อริยสาวกประกอบด้วย อริยกันตศีล คือศีลที่พระอริยะเจ้าพอใจ ไม่ทะลุ ไม่ด่างพร้อย เป็นไทย ผู้รู้สรรเสริญ มีทิฏฐิถูกต้องและเป็นสมาธิด้วย ถ้าอย่างนี้ ท่อธารบุญก็โตอีก พวกเรานั่งอยู่ที่นี่ เรายังไม่ได้เป็นพระอริยสาวก อย่างมากเป็นโคตรภูบุคคล คือผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกายในตัวแล้ว แต่ว่าพระธรรมกายที่ปรากฏในตัวนั้น ยังไม่มั่นคงชนิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางทีก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง หรือชัดก็ชัดอยู่ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็หายไป หรือชัดอยู่วัน ครึ่งวันแล้วก็หายไป หรือชัดอยู่ สองถึงสาม วันแล้วก็หายไป ถึงจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ว่าได้ระวังรักษาศีลอย่างดี ถ้าอย่างนั้น ท่อบุญก็จัดเป็นท่อบุญโตๆทีเดียว ส่วนโตเท่าไหนขึ้นอยู่กับสมาธิของท่าน ศีลของท่าน เพราะฉะนั้น ลูกพระลูกเณร ยุคนี้เศรษฐกิจย่ำแย่อยู่ พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายของเราที่นั่งอยู่ในนี้ ก็ตั้งใจ จะมีหรือไม่มี จะรวยหรือไม่รวย มาถึงวัดแล้วก็ต้องมีของติดมือมาฝากพระฝากเณร แม้ไม่มีจริงๆก็ไม่ยอมจนใจ อาจจะจนทรัพย์แต่ไม่จนใจ ที่ว่าจนทรัพย์แต่ไม่จนใจท่านทำอย่างไร ท่านเหล่านี้ก็ไม่อยู่นิ่ง สู้ตะเกียกตะกายไปเป็นกัลยาณมิตร ไปชักชวนใครต่อใครมาสร้างบุญ ไปชักชวนผู้ที่เขาพอมีฐานะ มีทรัพย์มาบำรุงลูกพระลูกเณรได้ นี่ท่านเหล่านี้ทุ่มเทบำรุงลูกพระลูกเณรมาด้วยความเหนื่อยยาก การกระทำตรงนี้ของพี่ป้าน้าอา คุณลุง คุณตา คุณย่าคุณยาย ที่นั่งอยู่ในนี้ ท่อทานบุญของท่านเหล่านี้ที่รอรับบุญอยู่นี่ มีขนาดเบ้อเริ่มทีเดียว เหลือแต่ลูกพระลูกเณร จะต้องเข้มงวดกวดขันตัวเองให้มากๆ ท่อบุญในตัวของเราก็จะได้ส่งไปถึงญาติโยมได้ แม้ไม่โตเท่ากับพระอริยเจ้า แต่ขนาดท่อบุญของเราก็จะไม่ธรรมดา ถ้าอย่างนี้ล่ะก็ ทั้งลูกพระลูกเณรจะได้บุญติดตัวไปมากๆ แล้วพี่ป้าน้าอาที่มาตั้งใจทำบุญกับลูกพระลูกเณร ก็จะได้บุญมากๆ และบุญมากๆอย่างนี้สะสมเข้าไว้ เพื่อจะได้มีบุญที่มากพอจะติดตามคุณยายไป ไม่อย่างนั้นตามคุณยายไม่ทัน ซึ่งอย่างน้อยตามให้เห็นฝุ่นก็ยังดี ถ้าฝุ่นก็ไม่เห็นเสียอีก แล้วจะทำอย่างไร จะไปโทษใคร ก็ท่อบุญเราแค่หลอดกาแฟ แล้วจะไปโทษใคร เราต้องมองภาพเรื่องท่อบุญนี้ให้ชัดๆ แล้วต่อแต่นี้ไป ลูกพระลูกเณร ก็ไปตั้งใจทำท่อบุญในตัวเองให้โตๆเถิด ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณยายสอนหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องบุญมาตั้งแต่ก่อนบวช และหลวงพ่อก็ไปค้นคว้าหลักฐานในพระไตรปิฎกมายืนยันเรื่องบุญให้แก่พวกเรา นับแต่นี้ไป พวกเราตั้งใจเป็นลูกหลานของคุณยายแล้ว ต้องตั้งใจนั่งสมาธิทำภาวนาของเราไป รักษาศีลของเราไป ประคองใจเราเข้าศูนย์กลางกายของเราไป จะตื่นบ้าง หลับบ้าง ชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง มั่นคงบ้าง ไม่มั่นคงบ้าง ก็เอาใจไว้ในศูนย์กลางกายนั่นแหละ วันหนึ่ง ท่อบุญก็จะโตขึ้น โตวันโตคืน โตจนกระทั่งวัดกันได้เป็นวาวาพระนิพพาน วันนั้นก็สมศักดิ์ศรีที่เป็นลูกหลานคุณยายนะ ขอให้วันนั้นจงมาถึงพวกเราเร็วๆ จงทุกรูปทุกคนเทอญ